ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะครับ ความเป็นมา มาจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาจากระเบียบความรับผิดชอบของข้าราชการในทางแพ่ง ได้แก่ ความรับผิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ จงใจหรือประมาทเลินเล่อ ความรับผิดเต็มจำนวน ความรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม และการฟ้องล้มละลายได้ตามระเบียบความรับผิดชอบของข้าราชการในทางแพ่ง พศสองพันห้าร้อยสาม และตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้แก่ ความรับผิดเฉพาะกรณีจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง การหักส่วนความรับผิดโดยอาจไม่เต็มจำนวนความเสียหายก็ได้ ความรับผิดเฉพาะส่วนของตนเท่านั้น และการฟ้องล้มละลายไม่ได้ตามข้อ ยี่สิบเจ็ด ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เจตนารมณ์ของกฎหมาย รัฐ เพื่อเรียกชดใช้เงินจากเจ้าหน้าที่ผู้กระทำผิด เอกชน เพื่อเยียวยาความเสียหายให้แก่ผู้เสียหายจากการทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ ให้ความเป็นธรรมและเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของรัฐ พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คำนิยามที่สำคัญ ได้แก่ เจ้าหน้าที่และหน่วยงานของรัฐ ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ได้แก่ การทำละเมิดต่อเอกชนหรือบุคคลภายนอก การทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐ การทำละเมิดต่อเอกชนหรือบุคคลภายนอก ความรับผิดทางละเมิดของหน่วยงานของรัฐประกอบด้วย การปฏิบัติหน้าที่ คือ หน่วยงานของรัฐรับผิดหรือถูกฟ้องแทนเจ้าหน้าที่ หรือการฟ้องกระทรวงการคลังตามมาตรา ห้า และกรณีนอกเหนือการปฏิบัติหน้าที่ คือ หน่วยงานของรัฐไม่ต้องรับผิดหรือถูกฟ้องตามมาตรา หก กรณีละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่ต่อบุคคลภายนอกเกิดความเสียหาย ตัวอย่าง รถยนต์เฉี่ยวชนหรือเกิดอุบัติเหตุ เช่น รถยนต์บุคคลภายนอกเสียหาย บุคคลภายนอกเสียหาย บาดเจ็บหรือตาย ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ได้แก่ การแพ้ยา จ่ายยาให้คนไข้ผิดคน ให้เลือดคนไข้ผิดกลุ่มเลือด หรือแพทย์ทำหมันโดยไม่บอกคนไข้ ตัวอย่างการละเมิดที่มิใช่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ หนึ่ง นำรถราชการไปใช้ส่วนตัวแล้วเกิดรถคว่ำโดยไม่มีคู่กรณี หรือรถชนกัน หรือรถถูกโจรกรรม รถชนบุคคลภายนอกตายหรือบาดเจ็บ สอง นำทรัพย์สินราชการไปใช้ส่วนตัวแล้วเกิดชำรุดเสียหายหรือสูญหายถูกโจรกรรมหรือมีการลักทรัพย์สินทางราชการ และ สาม การรักษาพยาบาลที่ทำส่วนตัว กรณีละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่ต่อบุคคลภายนอกเสียหาย สิทธิการดำเนินคดีของผู้เสียหายได้แก่อายุความการใช้สิทธิ์ หนึ่ง ปีหรือ สิบ ปีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในมาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด ฟ้องผิดฟ้องใหม่ได้ภายใน หก เดือน สามารถฟ้องเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐ กรณีละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่ต่อบุคคลภายนอกเสียหาย มาตรา ห้า ผู้เสียหาย หน่วยงานของรัฐ จะต้องออกใบรับคำขอเป็นหลักฐานจะต้องพิจารณาภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สามารถขยายไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แล้วจะต้องรายงานต่อรัฐมนตรี การทำละเมิดต่อเอกชนหรือบุคคลภายนอก ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง สิทธิไล่เบี้ยของหน่วยงานของรัฐได้แก่ ประเด็นที่ หนึ่ง เจ้าหน้าที่กระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ตามมาตรา แปด วรรคหนึ่ง ประเด็นที่ สอง คำนึงถึงความร้ายแรงแห่งการกระทำและความเป็นธรรม มาตรา แปด วรรคสอง ประเด็นที่ สาม ไม่นำหลักเรื่องลูกหนี้ร่วมมาใช้บังคับตามมาตรา แปด วรรคสี่ การประมาท หนึ่ง การกระทำที่ไม่ได้กระทำโดยเจตนา สอง แต่การกระทำนั้นโดยปราศจากความระมัดระวัง ซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยทัศน์และพฤติการ และ สาม ผู้กระทำอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้ แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่ การประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ได้แก่ หนึ่ง มีลักษณะไปในทางที่บุคคลนั้นได้กระทำไปโดยขาดความระมัดระวัง สอง ที่เบี่ยงเบนไปจากเกณฑ์มาตรฐานอย่างมาก เช่น พึงคาดเห็นได้ว่าความเสียหายอาจเกิดขึ้นได้ หรือหากระมัดระวังเล็กน้อย ก็คงคาดเห็นว่าการอันอาจเกิดความเสียหายเช่นนั้น สาม ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังเลยสักนิด สี่ ทำผิดซ้ำๆในเรื่องแบบเดียวกัน ห้า ปฏิบัติผิดมาตรฐานวิชาชีพ หก ฝ่าฝืนกฎหมายหรือระเบียบ และ เจ็ด กฎหมายหรือระเบียบกำหนดวิธีปฏิบัติไว้แต่ไม่ได้ทำหรือปฏิบัติตามนั้น การทำละเมิดต่อเอกชนหรือบุคคลภายนอก หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ บวกกับการที่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เสียหาย จะมีอายุความการใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยตามมาตรา เก้า เป็นเวลา หนึ่ง ปี นับแต่วันชดใช้ค่าสินไหมทดแทน การกระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐได้แก่ หนึ่ง รถราชการเสียหายหรือสูญหายรถคว่ำไม่มีคู่กรณีรถชนกันหรือรถถูกโจรกรรม สอง ทรัพย์สินราชการชำรุดเสียหายหรือถูกโจรกรรม สาม ทุจริตยักยอกเงินของทางราชการ สี่ เพลิงไหม้ ห้า การจัดซื้อหรือจัดจ้าง หก เบิกจ่ายเงินราชการไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือระเบียบ และ เจ็ด มีคดีขาดอายุความ คดีในเรื่องของสัญญาหรือสิทธิเรียกร้อง การกระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐ กรณีเจ้าหน้าที่กระทำในการปฏิบัติหน้าที่ ก็บังคับตามมาตรา แปด โดยอนุโลม ส่วนกรณีเจ้าหน้าที่กระทำมิใช่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ ได้แก่การบังคับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กระทำประมาทเลินเล่อ การรับผิดลักษณะลูกหนี้ร่วมไม่ได้ การกระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐ สองปีนับแต่วันที่หน่วยงานของรัฐรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวเจ้าหน้าที่ ผู้ที่จะพึงต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ในการปฏิบัติหน้าที่บวกกับการไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ ส่วนหนึ่งปีนับแต่วันที่หน่วยงานของรัฐมีคำสั่งตามความเห็นของกระทรวงการคลัง การเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ประเด็นที่หนึ่ง ออกคำสั่งเรียกให้ชดใช้คำเป็นคำเอาใหม่นะครับเป็นคำสั่งทางปกครองกรณีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ละเมิดต่อเอกชนหรือบุคคลภายนอกตามมาตราแปดละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐตามมาตราสิบ บวกมาตราแปดประเด็นที่สอง อุทธรณ์คำสั่งทางปกครองประเด็นที่สาม ใช้มาตรการทางปกครองตามพระราชบัญญัติวิปกครองมาตราห้าสิบเจ็ดให้ยึดหรืออายัดทรัพย์สิน ขั้นตอนดำเนินการให้รับผิดเมื่อเกิดความเสียหายประกอบด้วย หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด สอง รวบรวมหลักฐานและให้ผู้เกี่ยวข้องชี้แจง สาม คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดเสนอความเห็นไปยังผู้แต่งตั้ง สี่ ผู้แต่งตั้งวินิจฉัยว่ามีผู้รับผิดหรือไม่เท่าใดแต่ยังไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ ห้า ส่งสำนวนให้กระทรวงการคลังตรวจสอบและพิจารณา หก ออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ตามความเห็นของกระทรวงการคลัง และ เจ็ด แจ้งคำสั่งแก่เจ้าหน้าที่พร้อมสิทธิฟ้องคดีและอายุความฟ้องคดี